รอบยกไหน
ยกสอง
ได้ลูกอะไรครับตะกี้
ใช้เตะก้านคอครับ
ก้านคอเลยครับผมภายในสามยกด้วยน่าจะได้รางวัล
ระยะเล็งหวังผลไหม
ก็
หรือว่าฟุก
ก็
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจไหม
อาจารย์ตั้งใจครับอาจารย์เฉียบบอกว่ามือเขาตก
อ่า
ล่ะ
อาจารย์อาจารย์เฉียบแก้เกมให้ครับ
อ๋อ
ล่ะอ๋อเร็วเลย
อืม ตอนก่อนที่ก่อนที่มาเจอเขาวันนี้ก่อนหน้านี้เราหนักใจไหมดูดูเขาแบบว่านอกแน่นในเหนียวอยู่
ไม่ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
ขึ้นมาก็ไหว้ครูยันชูมือครับน็อกด้วย
คิดว่าจะลูกอะไรมามามาแก้ครับวันนี้ก็
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง ไม่มีราคาเรียก
อะไรนะ
คิดว่าจะลูกอะไรมาแก้คู่ชกกับวันนี้
ห้าหนึ่ง
ก็
ไม่ได้ก่อนชกอ่ะ
ที่แรกว่าจะฝีมือครับ
ห้าหนึ่งครับ ครับ
อ๋อ
ขึ้นมาแย่งกันสอง
จะได้จังหวะเสียก่อน
ได้ครับ
วันนี้เราก็ขึ้นมาก็เป็นต่อแพงด้วยนะ
ห่างกันเยอะ
โอ้สร้างชื่อ
ได้ฉีดไหมน้องชายวันนี้
อะไรนะ
ได้ฉีดไหมครับผม
ไม่รู้
ไม่มี
ก็มีก่อนชกหมื่นสองใช่ไหมแล้วก็ดูก้านคอภายในสามยกอีกสามหมื่น
เอาได้ก่อนชกกันหน่อย ก้านคอ สามหมื่นโอ้ได้สามหมื่น
เอาตังค์ไปทำอะไรลูก
ก็เอาไปให้แม่ครับ
ให้แม่
ให้พ่อแม่
เรียนยังเรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ครับ
ชั้นอะไรละ
อยู่ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ปวชนะ
มหาลัยปีหนึ่งครับ
ออกมาอะไรเรียนที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่ มหาวิทยวิทยาลัยการกรุงเอ้ยวิทยาเขตกรุงเทพครับอยู่
กรุงเทพเหรอ
เคยได้เคยได้
อ่า วันนี้ก็โอ้พอใจผลงานตัวเองมาก มีในใจไหมชอบมวยแบบไหนอยากเจอใคร
ขอบคุณครับ
ก็ได้หมดครับ
ได้หมด
แต่ก็
อันนี้ขึ้นเวทีมาตรฐานครั้งที่เท่าไหร่ของเราแล้วลูก
ครั้งที่ สี่ห้าเองครับ
ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้ว ต่อไปก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ
ครับ
อ่ะจะขอบคุณใครบ้างทีนี้
ก็ขอบคุณทีมงานนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆในค่ายครับที่ช่วยมาเชียร์ครับ
อ่ะพูดอะไรถึง เอฟ ซี หน่อย
ก็ ฝากถึง เอฟ ซี ด้วยครับเอ่อขอบคุณครับ
น้องเขิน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 กล้องเลยครับผมยังไม่เขินครับผม
พูดน้อยต่อยหนัก <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ